อย่างที่ทราบกันดีค่ะว่าทุกวันนี้นะคะ เรากำลังอยู่ในยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วค่ะ ที่เรียกว่า disruption เป็นยุคแห่งโลกใบใหม่ Y WORLD EP นี้ค่ะ จะพาทุกท่านไปเปิดมุมมองและมุมคิดของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อดีตนายกรัฐมนตรี ต่อความเปลี่ยนแปลงโลกในปัจจุบันค่ะ ที่ได้กล่าวไว้ในงานสัมมนาวิชาการ ไขปัญหาวิกฤตภูมิรัฐศาสตร์โลก การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ความท้าทายและบทบาทของไทย กับศูนย์เอเชียแปซิฟิกศึกษา ซึ่งจัดโดยคณะสังคมศาสตร์มสว ค่ะ
YWORLD.
โดยคุณอภิสิทธิ์นะคะได้ให้มุมมองว่ามี 5 ปัจจัยหลักๆ ที่ขับเคลื่อนความเปลี่ยนแปลงโลกในปัจจุบัน และจะมีผลกระทบต่อประเทศไทยด้วยค่ะ โดยปัจจัยที่ 1 นะคะ เป็นเรื่องของความเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี นั่นเพราะสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไวมากที่สุดคือการก้าวหน้าทางเทคโนโลยี การประมวลผลของเทคโนโลยี การนำเอาเทคโนโลยีมาใช้ การลงทุนด้านเทคโนโลยี และสิทธิบัตรที่เกี่ยวข้อง แต่การเติบโตของเทคโนโลยีอย่างรวดเร็วนี้กลับไม่ได้ช่วยด้านประสิทธิภาพแรงงานค่ะ ไม่ช่วยทำให้คนมีชีวิตที่ยืนยาวขึ้น แถมยังไม่สามารถลดการปล่อยคาร์บอนได้และข้อสังเกตคือทุกครั้งนะคะที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ อย่างเปลี่ยนยุคจากการปฏิวัติสีเขียวมาเป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรม คนที่ได้ประโยชน์จริงๆ คือคนกลุ่มเล็กๆ เท่านั้น และหากว่ายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงกฎกติกาต่างๆ ผลประโยชน์เหล่านั้นค่ะ ก็ยากที่จะกระจายไปหาทุกคน ขณะที่ปัจจัยที่2นะคะ คุณอภิสิทธิ์มองว่าเป็นเรื่องของโลกาภิวัตน์ติดลมค่ะ นับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามเย็นค่ะ โลกกำลังเข้าสู่ความเป็นเสรีประชาธิปไตยอย่างแพร่หลาย โลกเราเติบโตอย่างรวดเร็วนะคะ การค้าการขายแพร่หลายเชื่อมโยงกันในหมู่ประเทศที่เป็นเสรีประชาธิปไตย แต่หลังจากสงครามเย็น 10-15 ปีก็เปลี่ยนไปค่ะ เพราะประเทศที่เติบโตอย่างรวดเร็วนั้นไม่ใช่ประเทศเสรีประชาธิปไตยอีกต่อไป แต่กลับกลายเป็นประเทศจีน ซึ่งนำมาสู่ความขัดแย้งที่ลามไปเรื่องภูมิรัฐศาสตร์นั่นเองค่ะสำหรับปัจจัยที่3นะคะคือความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ ซึ่งหลักๆ แล้วก็คือการแข่งขันทางเศรษฐกิจระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะ เพราะตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 สหรัฐนะคะเป็นประเทศที่เป็นผู้นำโลกเพียงประเทศเดียว แต่ภายหลังจากปี 2000 เป็นต้นมาค่ะ จีนเติบโตเร็วมาก และมีความเชื่อว่าจีนจะแซงสหรัฐขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งในอนาคตทำให้สหรัฐค่ะต้องรีบปรับตัว เพราะกลัวจะเสียอำนาจให้กับจีน จึงนำมาซึ่งสงครามทางการค้า โดยเฉพาะการตั้งกำแพงภาษีการนำเข้าสินค้าจากจีน ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ สหรัฐค่ะยังเชื่อว่าโลกจะกลับเข้าสู่สงครามเย็นอีกครั้ง ภายหลังจากที่หลายประเทศกลับมามีอำนาจทางเศรษฐกิจมากขึ้น มีการรวมตัวกันของบราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน แอฟริกาใต้ที่เรียกว่ากลุ่มบริกรวมทั้งได้รับกลุ่มประเทศในตะวันออกกลางเข้าเป็นสมาชิกเพื่อมาคานอำนาจสหรัฐค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ กลุ่มบริกส์มองต่างจากสหรัฐ เพราะการรวมตัวกันมาจากความกลัวการถูกสหรัฐครอบงำไม่ใช่การรวมตัวจากประเทศที่มีอุดมการณ์เดียวกันค่ะ สะท้อนได้จากคำกล่าวของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงที่เคยพูดว่ารูปแบบความสำเร็จของจีนมาจากตัวจีนเองไม่ได้นำเข้ามา และไม่คิดจะส่งออกไปที่ไหน เห็นได้ชัดค่ะว่าจีนไม่ได้ต้องการแพร่หลายแนวคิดหรืออุดมการณ์ของประเทศตนให้แพร่หลายเหมือนอย่างที่สหรัฐและประเทศในแถบยุโรปพยายามทำกันอยู่ คุณอภิสิทธิ์นะคะได้ย้ำในเรื่องของความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ค่ะว่าไต้หวันเป็นจุดที่ซุ่มเสี่ยงเกิดความขัดแย้งที่ใกล้เรามากที่สุด ไต้หวันนะคะผลิตเซมิคอนดักเตอร์มากกว่าครึ่งหนึ่งของโลก แถมยังเป็นอันที่มีประสิทธิภาพสูง และจีนเองก็ประกาศชัดเจนเรื่องการควบรวมไต้หวันมาเป็นส่วนหนึ่ง ส่วนสหรัฐเองนะคะก็หนุนหลังให้ไต้หวันแยกตัวออกเป็นอิสระไม่เข้าร่วมกันกับจีน ประเด็นนี้ต้องจับตามองอย่างมากค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็นมุมมองของคุณอภิสิทธิ์ต่อความเปลี่ยนแปลงโลกในปัจจุบันในส่วนของ 3 ปัจจัยแรกค่ะ ในตอนหน้านะคะ เราไปติดตามกันต่ออีก 2 ปัจจัยที่เหลือกันว่าจะมีอะไรบ้าง
Y WORLD.